ก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำนะครับอ่าไข่เค็มนะครับไข่เค็มสูตรอ่า ดินสอพองนะครับก็วัสดุอุปกรณ์นะครับเราก็จะมีนะครับไข่นะครับไข่อันดับแรกเลยคือไข่ นะครับไข่เป็ดนะครับต้องสดใหม่นะครับอย่างที่สองนะครับก็จะเป็นดินสอพองนะครับอันนี้ดินสอพองอย่างดีนะครับแล้วก็จะมีเกลือ นะครับ เกลือครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเกล็บดำนะครับที่ร่อนแล้วเนาะเอาแต่อ่าละเอียดนะครับแบบละเอียดแล้วก็จะมีใบเตยนะครับน้ำใบเตยนะครับที่เราจะมาใช้นะครับในการทำนะครับนะครับแล้วเรามาดูประโยชน์นะครับของไข่เค็มนะครับไข่เค็มนะครับมีโปรตีนสูงนะครับแล้วก็ช่วยในการอ่าทำงานของระบบประสาทนะครับมีโอเมก้าสูงนะครับและนะครับเป็นการถนอมอาหารนะครับในพื้นบ้านในอ่าครัวเรือนของเรานะครับ และอีกอย่างนะครับที่สำคัญก็คือสามารถทำเป็นอาชีพนะครับเสริมหรือสร้างรายได้นะครับเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับวันนี้นะครับเรามาเป็นนะครับมาอ่ากับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ท่านจะมาให้ความรู้นะครับคือผู้ใหญ่ปวีนานะครับสมฤทธิ์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านละออกนะครับวันนี้ท่านจะมาเป็นวิทยากรนะครับให้ความรู้นะครับครับเรียนเชิญนะครับท่านวิทยากรนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับการทำไข่เค็มครับเชิญเลยครับ
วันนี้นะคะก็จะมา พาทำไข่เค็มนะคะ การทำไข่เค็มก็อันนี้จะเป็นส่วนของดินสอพองนะคะ ซึ่งวัตถุดิบของเราในวันนี้ก็เตรียมพร้อมหมดแล้วนะคะ ก็จะมีไข่เป็ดนะคะ เราต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ ดินแกลบนะคะ แกลบที่เราร่อนแล้ว แล้วก็เกลือ หนึ่งกิโล ดินสอพองสามกิโลนะคะ ในอัตราส่วนที่เราจำเป็นต้องใช้ในครั้งนี้นะคะ ส่วนไข่เป็ดนั้นเราก็ประมาณหนึ่งแผงนะคะหนึ่งแผงก็จะใช้ได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะใช้ดินสอพองก่อนนะคะ ดินสอพองนะคะ
ต่อเกลือหนึ่งกิโล
ต่อเกลือหนึ่งกิโลค่ะ แล้วก็น้ำสมุนไพร
ครับ
เราจะใช้เป็นใบเตยวันนี้
ใบเตย
ถ้าใช้ดอกอัญชันก็ได้นะคะ เพราะว่าอัญชันก็จะมี
อ๋อสามารถแปลงได้หลายสูตรนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วแต่เราชอบ
ดินสอพองใส่กี่ถุงครับ
สามถุงค่ะถุงละกิโล
สามถุงถุงละหนึ่งกิโล
อัตราส่วนนะคะสามต่อหนึ่งนะคะคือดินสอพองสามกิโลนะคะ
ต่อหนึ่ง
จะใช้เกลือหนึ่งกิโลนะคะ ส่วนน้ำนะคะ เราจะค่อยๆเติม นดเอาเสร็จแล้วค่ะ นี่นี่คือ แก้วยังก่อน ส่วนน้ำสมุนไพรนะคะเราก็จะเติมไปเรื่อยๆนะคะ ก็เติมแล้วก็ผสมคลุกให้ได้
เขาเข้าไป
ค่ะไม่เหลวเกินไปและไม่ข้นเกินไป ใช้สำหรับทำ เคลือบไข่เค็มให้มันได้
ขยำให้เข้ากันนะครับ
ค่ะ
สมาชิกมองเห็นไหมครับเห็น
ยืนได้ค่ะยืนยืน
อ่ายืนได้ยืนดูได้นะครับ
อ่ะยืนเลยค่ะ
ขยำให้เข้ากันนะครับ
ขยำให้เข้ากัน
สมุนไพร
ให้สุกก่อนให้มัน
ครับ
เค็มถ้าจะถ้าจะไข่เค็มดาวก็สี่วัน สี่วันก็ออกดาวได้ เป็นไข่ดาวเค็ม
อืม
พอดีกำลังอร่อย
อ๋อสี่วัน
สี่วัน
เป็นไข่ดาวเค็ม
ค่ะ
อีกสูตรหนึ่ง
ลองลองไปชิมดูสักฟอง
เออใช่ใช่
เค็มเค็มมันมัน อร่อยได้ที่ อันนี้สูตรนี้ได้จากสูตรลพบุรีนะคะ จากครูที่สอนสอนครูทหาร ท่านได้มาสอนก็รับเป็นวิชามาจาก มาจากท่านเลย เป็นทหารปืนใหญ่
ครับมาชมขั้นตอนต่อไปนะครับต่อไปเป็นการนะครับนำไข่นะครับ
มายื่น ต่อไป
ลงมาใส่นะครับในดินสอพองกับเกลือนะครับที่เราได้
ฟักออก ฟักออก ฟักออกให้มันเป็นหู
นะครับได้คนให้เข้ากันแล้วนะครับ
เป็นไข่เป็นไข่ไหมเป็น
อ่าเริ่มจุ่มนะครับอ่า
ก็ลอง
ไข่เป็น
ให้จุ่ม
ให้มันเป็น
ไข่
ทั้งฟองนะครับให้
ไข่ไข่
เออพ่อ
เคลือบ ให้เคลือบทั้งฟองนะครับ
อ่าลงเลย
ลงเลยลงเลยเนาะ
โอเคจากนั้นนะครับเราจะนำไปใส่ใน
ปั๊บปั๊บ นี่บอกแล้วก็จับยุ้มเอาเลยติ
อ่าแกลบนะครับ อ่าใส่ในแกลบ ใส่ในแกลบแล้วก็พยายามปั้นนะครับให้แกลบนะครับติดกับดินสอพองแล้วก็ครอบไข่ให้หมดนะครับ ถ้าไม่ครอบหมดมันจะอ่าเสียเนาะมันจะเน่านะครับฉะนั้นเราต้องครอบ ให้หมดทั้งลูกนะครับ และหลังจากนี้นะครับหลังจากเป็นลักษณะนี้แล้วอีกสิบห้าวันนะครับสิบห้าวันแล้วก็สามารถที่จะล้างออกแล้วครับแล้วก็นำไปต้มนะครับนำไปต้มเพื่อจะรับประทานนะครับอันนี้เป็นการเสร็จสิ้นนะครับของกระบวนการทำไข่เค็มนะครับสูตรดินสอพองนะครับโดยนะครับผู้ใหญ่ปวีณาสมฤทธิ์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะครับอ่าตำบล
ไปตก บอกเป็นยังต้องโค้ย
ตำบลจิกเด็ก ตำบลจิกแดกนะครับอ่า ขอบคุณครับ